สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนักทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย ประจำวันจันทร์ที่ สิบสอง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ ไปในการตั้งประเรียนพระภิกษุและสามเณรในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลวิสาขบูชา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด วันนี้เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบแปดนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร เสด็จพระราชดำเนินไปทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจแทนพระองค์ ในการตั้งประเรียนพระภิกษุและสามเณร ในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลวิสาขบูชา พุทธศักราช สองพันห้า ร้อยห้าสิบเจ็ด ณ พระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามในพระบรมมหาราชวัง ในการนี้ทรงจุดธูปเทียนถวายนมัสการพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร แล้วทรงประเคนพัดยศ ตั้งประเรียนพระภิกษุและสามเณร ซึ่งในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มีพระภิกษุสอบได้ประเรียนธรรม เก้า ประโยคจำนวน ยี่สิบสอง รูป สามเณรสอบได้ประเรียนธรรม เก้า ประโยคจำนวน สี่ รูป พระภิกษุสอบได้ประเรียนธรรม หก ประโยคจำนวน หนึ่งร้อยหกสิบหก รูป สามเณรสอบได้ประเรียนธรรม หก ประโยคจำนวน หนึ่งร้อยสิบสาม รูป ทั้งนี้ในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลวิสาขบูชา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดสองวันติดต่อกัน คือวันขึ้น สิบสี่ ค่ำเดือน หก ให้ตั้งประเรียนธรรม และในวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน หก เป็นส่วนของงานพระราชพิธีวิสาขบูชา วันวิสาขบูชาซึ่งหมายถึงการบูชาในวันเพ็ญเดือนวิสาขะ หรือวันเพ็ญเดือนหก ถือเป็นวันสำคัญที่สุดในพระพุทธศาสนา คือเป็นวันคล้ายวันประสูติ ตรัสรู้ และปรินิพพานของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และองค์การสหประชาชาติได้กำหนดให้วันวิสาขบูชา เป็นวันสำคัญสากลของโลก เมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง
ตัง ปัจจปปี อิจฉิตังปัจ จันโทปนะ
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงเปิดอาคารเรียนพระราชทาน หก โรงเรียนวัดหนองปลาดุก จังหวัดลพบุรี วันนี้เวลา สิบนาฬิกายี่สิบสองนาที สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงเรียนวัดหนองปลาดุก อำเภอบางลี่ อำเภอท่าวุ้ง จังหวัดลพบุรี ทรงเปิดอาคารเรียนพระราชทาน หก ซึ่งได้พระราชทานพระราชทรัพย์ก่อสร้างขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เพื่อเป็นอาคารเรียนและเป็นที่พักพิงให้แก่ราษฎรที่ประสบอุทกภัย ทั้งนี้หลังจากทอดพระเนตรเห็นว่าพื้นที่ดังกล่าวประสบอุทกภัย มีน้ำท่วมสูงกว่า สาม เมตร สิ่งปลูกสร้างและอุปกรณ์การเรียนการสอนได้รับความเสียหาย โดยอาคารเรียนพระราชทานที่ก่อสร้างมีความสูงสองชั้น แบบใต้ถุนโล่ง มีขนาด สี่ ห้องเรียน นอกจากนี้ยังทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้จัดส่งเจ้าหน้าที่ไปบูรณะฟื้นฟูสภาพความเสียหาย พร้อมกับพระราชทานอุปกรณ์การเรียนการสอน โต๊ะเก้าอี้ อุปกรณ์การเกษตร หนังสือ ชุดเครื่องแบบนักเรียน และเครื่องดนตรีให้แก่โรงเรียน เพื่อเป็นขวัญกำลังใจและบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น โอกาสนี้ทอดพระเนตรโครงงานของโรงเรียนวัดหนองปลาดุก และโรงเรียนที่ประสบอุทกภัย ที่ได้รับพระราชทานความช่วยเหลือในด้านต่างๆจำนวน เจ็ด แห่งที่นำสิ่งของพระราชทานมาบูรณาการต่อยอดให้ขยายและคงไว้ด้วยภูมิปัญญาท้องถิ่น อาทินำเมล็ดพันธุ์ผักพระราชทานมาจัดทำโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวัน พร้อมเป็นแหล่งเรียนรู้การทำเกษตรแก่ชุมชน และยังนำผลผลิตที่ได้จากการเกษตรมาแปรรูปเพิ่มมูลค่าส่งจำหน่าย นำอุปกรณ์กีฬาพระราชทาน เช่นกระบอง มาฝึกรำกระบี่กระบอง เพื่อสืบสานอนุรักษ์ศิลปะไทย นอกจากนี้ยังส่งเสริมงานอาชีพเพื่อเพิ่มรายได้และลดรายจ่าย เช่นทำงานจากสารพลาสติก ทำน้ำยาอเนกประสงค์ และงานศิลปะประดิษฐ์ ทั้งยังเปิดอบรมให้แก่ราษฎรที่สนใจด้วย สำหรับโรงเรียนวัดหนองประดุกก่อตั้งเมื่อปี สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด เริ่มแรกอาศัยศาลาการประเรียน ต่อมาได้ย้ายมาก่อสร้างอาคารเรียนถาวร ใช้พื้นที่ใกล้เคียงกับวัด ปัจจุบันเปิดสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาล ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีนักเรียน เก้าสิบสี่ คน ครู เจ็ด คน ก่อนเสด็จพระราชดำเนินกลับ ทรงเยี่ยมราษฎรที่ไปทูลละอองพระบาทรับเสด็จอย่างทั่วถึง สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี ทอดพระเนตรการสกัดน้ำหอมจากผลิตภัณฑ์ธรรมชาติของโรงงานผลิตน้ำหอม ไอ เอฟ เอฟ แอล เอ็ม อาร์ Natural ณ เมืองกลาส สาธารณรัฐฝรั่งเศส โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงาน
วันที่ เก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา สิบสี่ นาฬิกา ตามเวลาท้องถิ่นของสาธารณรัฐฝรั่งเศส ซึ่งช้ากว่าประเทศไทย ห้า ชั่วโมง สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี เสด็จไปยังโรงงานผลิตน้ำหอม ไอ เอฟ เอฟ แอล เอ็ม อาร์ Naturals เมืองกลาส สาธารณรัฐฝรั่งเศส โดยมีนายคริสโตฟ โลอิซู ประธานบริษัทพร้อมด้วยผู้บริหารเฝ้ารับเสด็จ พร้อมกับถวายการบรรยายการผลิตน้ำหอมจากดอกไม้นานาพันธุ์โรงงานผลิตน้ำหอมโดย ไอ เอฟ เอฟ ก่อตั้งขึ้นเมื่อปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด เป็นผู้ผลิตน้ำหอมและสารแต่งรสที่ใหญ่เป็นอันดับสามของโลก ปัจจุบันมีสำนักงานอยู่ใน สามสิบสอง ประเทศ ในสาธารณรัฐฝรั่งเศสอีก สาม สำนักงาน นอกจากนี้ยังผลิตสารประกอบเคมีกว่า สามหมื่นสามพัน ชนิด สำหรับใช้ในการแต่งรสของอาหารและเครื่องดื่ม และผลิตน้ำหอมสำหรับเครื่องสำอาง ผลิตภัณฑ์ดูแลสุขภาพผิว ผลิตภัณฑ์ที่ใช้ในครัวเรือนต่อมาได้ซื้อกิจการบริษัท แอล เอ็ม อาร์ มุ่งเน้นการสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์คุณภาพสูงจากธรรมชาติ มีโรงงานผลิตที่ใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัย นอกจากนี้ยังมีสวนพฤกษศาสตร์ สำหรับการทดลองพันธุ์พืชที่ใช้ในการผลิตกลิ่นน้ำหอม ตลอดจนโครงการความร่วมมือกับแพทย์ ในการรักษาผู้ป่วยเพื่อฟื้นฟูความจำโดยการใช้กลิ่นจากนั้นทอดพระเนตรส่วนงานด้านวิจัยและการพัฒนาผลิตภัณฑ์ โดยมีการเก็บตัวอย่างผลิตภัณฑ์ธรรมชาติ มาสกัดในห้องปฏิบัติการ เพื่อให้นักผสมหัวน้ำหอมได้ประเมินคุณภาพ ว่าพืชชนิดใดมีศักยภาพพอที่จะนำมาผลิตหัวน้ำหอมในระดับอุตสาหกรรม ทั้งนี้กระบวนการการสกัดน้ำหอม จะเป็นกระบวนการสกัดด้วยตัวทำละลายอินทรีย์ เช่นเดียวกับโรงงานผลิตน้ำหอมทั่วไป ในส่วนการพัฒนาผลิตภัณฑ์ บริษัทจะเลือกปลูกพืชในพื้นที่ที่มีสภาพแวดล้อมที่เหมาะสม เพื่อให้ได้ผลผลิตที่มีคุณภาพดี เช่นกุหลาบปลูกในประเทศตุรกี แบล็คเคอเรนต์ปลูกในเบอร์กันดีสาธารณรัฐฝรั่งเศส โดยในพื้นที่ปลูกจะมีโรงงานเตรียมสารสกัดขั้นแรกในพื้นที่ปลูก จากนั้นจึงนำสารสกัดที่ได้นี้มาผ่านกระบวนการการทำให้บริสุทธิ์ที่โรงงานของบริษัทที่เมืองกลาสสาธารณรัฐฝรั่งเศส เช่น กระบวนการนำสีที่ผู้บริโภคไม่ต้องการออก ผ่านกระบวนการการกลั่นสุญญากาศ และนำสารที่เกิดจากการระคายเคืองออกโดยการกลั่นระดับส่วน นอกจากนี้เพื่อให้ได้ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพทาง ไอ เอฟ เอฟ แอล เอ็ม อาร์ Naturals ได้มีการนำเมล็ดพันธุ์พืชชนิดต่างๆ ไปแจกให้กับเกษตรกร พร้อมกับส่งเสริมให้มีการปลูกอย่างแพร่หลาย โดยมีการถ่ายทอดเทคโนโลยีเช่น การพัฒนาอุปกรณ์เก็บเกี่ยวร่วมกัน การส่งเสริมการปลูก มีการประกันราคารับซื้อ ตลอดจนมีการลดการใช้สารเคมี เพื่อเป็นการรักษาสิ่งแวดล้อม ไอ เอฟ เอฟ แอล เอ็ม อาร์ Naturals ยังให้ความสำคัญกับการพัฒนาบุคลากรของบริษัทและคนในชุมชน โดยได้ศึกษาและพัฒนาองค์กรความรู้ร่วมกัน เพื่อให้เป็นชุมชนที่มีคุณภาพอีกด้วย โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานพระบทห่มองค์พระบรมธาตุเจดีย์นครศรีธรรมราชเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาเนื่องในวันวิสาขบูชาพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นายอภินันท์ ซื่อธานุวงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชเปิดเผยว่าเนื่องในเทศกาลวิสาขบูชาวันสำคัญสากลของโลกประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ทางจังหวัดนครศรีธรรมราชได้จัดกิจกรรมทางพระพุทธศาสนาต่างๆมาตั้งแต่วันที่ เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ วัดพระธาตุมหาธาตุวรมหาวิหารและพุทธภูมิทุ่งท่าลาด โดยในวันวิสาขบูชาพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดซึ่งตรงกับวันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นั้น ในเวลา สิบหกนาฬิกา จะมีพิธีอัญเชิญพระบทพระราชทาน ซึ่งได้รับพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามมกุฎราชกุมาร สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี และสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี จากศาลาร้อยปี วัดพระมหาธาตุวรมหาวิหาร ไปยังลานโพเพื่อประกอบพิธีถวายพระบทพระราชทานแด่องค์พระบรมธาตุเจดีย์นครศรีธรรมราช และในเวลา สิบแปดนาฬิกาจะประกอบพิธีบูชาเวียนเทียนรอบองค์พระบรมธาตุเจดีย์จึงขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชนเข้าร่วมกิจกรรมดังกล่าวอันเป็นการสืบทอดพระพุทธศาสนาทั้งยังเป็นการร่วมผลักดันวัดพระมหาธาตุวรมหาวิหารสู่การเป็นมรดกโลกอีกด้วย วันนี้ณอาคารวิทยาลัยชุมชนปัตตานีจังหวัดปัตตานี นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรี เป็นประธานในพิธีประสาทอนุปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาของวิทยาลัยชุมชนปัตตานีประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จำนวน สามร้อยสิบเจ็ด คนใน ห้า สาขา ประกอบด้วยสาขาวิชาพัฒนาชุมชน สาขาวิชาการปกครองท้องถิ่น สาขาวิชาการศึกษาปฐมวัย สาขาวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ และสาขาวิชาการจัดการทั่วไป ในการนี้องคมนตรีได้ให้โอวาทความสำคัญตอนหนึ่งว่าเป้าหมายของการศึกษาคือการพัฒนาศักยภาพของประชาชนให้มีความรู้ความสามารถควบคู่ไปกับคุณธรรมและจริยธรรมรวมทั้งการดำรงความเป็นไทยภายใต้พื้นฐานของการสร้างความรักความสามัคคีให้เกิดขึ้นในสังคมไทยได้อย่างถาวร งานเทศกาลเปิดบ้านพิพิธภัณฑ์ผ้าได้รับความสนใจจากประชาชนเข้าเยี่ยมชมเป็นจำนวนมาก วันนี้ณพิพิธภัณฑ์ผ้าในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ หอรัศดากรพิพัฒน์ในพระบรมมหาราชวังเขตพระนครกรุงเทพมหานคร เป็นวันสุดท้ายของการจัดงานเทศกาลเปิดบ้านพิพิธภัณฑ์ผ้าที่จัดขึ้นเพื่อฉลองครบรอบสองปีแห่งการเปิดพิพิธภัณฑ์ผ้าในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเพื่อเผยแพร่ความรู้ความเข้าใจถึงวิธีการทำงานทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังพัฒนาการและการดำเนินงานของพิพิธภัณฑ์ผ้า โดยได้รับความสนใจจากประชาชนจำนวนมากเข้าเยี่ยมชมกิจกรรมต่างๆ อาทิการสาธิตการสาวไหม การมัดหมี่ การทอผ้า งานปักสะดึง งานปักประดับปีกแมลงทับ และงานปักโขนพระราชทาน โดยสมาชิกศิลปาชีพ การสาธิตงานฝีมือจากโรงเรียนช่างฝีมือในวังหญิง และโรงเรียนช่างฝีมือในวังชาย อาทิงานร้อยมาลัย และงานอาหารตามแบบฉบับชาววัง ในงานยังมีการออกร้านจำหน่ายผลิตภัณฑ์จากมูลนิธิศิลปาชีพ การจำหน่ายอาหารสี่ภาคจากโครงการฟาร์มตัวอย่างตามพระราชดำริ นอกจากนี้ยังมีการแสดงฟ้อนเล็บ ฟ้อนเทียน ฟ้อนสาวไหม และระบำชุดไทยพระราชทานให้ชมอีกด้วย ประชาชนและคณะบุคคลต่างๆเดินทางไปถวายสักการะพระศพ สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกอย่างต่อเนื่อง วันนี้ที่พระตำหนักเพชรวัดบวรนิเวศวิหารเขตพระนครกรุงเทพมหานครตลอดทั้งวัน มีประชาชนและคณะบุคคลต่างๆเดินทางไปถวายสักการะพระศพ สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกอย่างต่อเนื่อง ทั้งยังได้ร่วมฟังการสวดพระอภิธรรมพระศพด้วย โดยในเวลา สิบหกนาฬิกา กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม คุณกชพันธ์พันตรีอำนาจศิลปาจารย์ ร่วมเป็นเจ้าภาพในการสวดพระอภิธรรมพระศพ ทั้งนี้ทางวัดยังคงเปิดให้ประชาชนได้เข้าถวายสักการะพระศพได้ทุกวัน ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึงเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา สำหรับหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนและประชาชนที่มีความประสงค์ร่วมเป็นเจ้าภาพในการบำเพ็ญกุศลถวายพระศพ สามารถโหลดแบบฟอร์มแจ้งความประสงค์ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท วัดบวร ดอท คอม หรือติดต่อสอบถามได้ที่สำนักอำนวยการงานพระศพ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง สอง แปด ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด แปด ช่วงนี้ขอเชิญพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มาเพื่อให้ประชาชนทุกหมู่เหล่าได้น้อมนำไปเป็นหลักในการประพฤติปฏิบัติ ให้เกิดประโยชน์ต่อตนเองและส่วนรวม รวมถึงประเทศชาติต่อไป
บ้านเมืองของเราเป็นปึกแผ่นมั่นคง และร่มเย็นเป็นสุขสืบมาช้านาน เพราะเรามีความยึดมั่นในชาติ และต่างบำเพ็ญกรณียกิจตามหน้าที่ ให้สอดคล้องเกื้อกูลกัน เพื่อประโยชน์ส่วนรวมของชาติ คนไทยทุกคนจึงควรตระหนักในข้อนี้ให้มาก แล้วตั้งใจประพฤติตัวปฏิบัติงานให้สมแก่ฐานะและหน้าที่ เพื่อให้สำเร็จประโยชน์ส่วนรวม คือความมั่นคงปลอดภัยของชาติบ้านเมืองไทย พระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในการเสด็จออกมหาสมาคม ในงานพระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ณ ท้องพระโรง ศาลาราชประชาสมาคม วังไกลกังวล วันพฤหัสบดีที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก
จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แต่เพียงเท่านี้ ดิฉันชลพร ณ พินทากร สวัสดีค่ะ